ข่าวพยากรณ์อากาศประจำวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ไปดูกันค่ะว่าจังหวัดอะไรบ้างนะคะที่มีฝนตกช่วงนี้ค่ะ ก่อนที่เราจะไปฟังพยากรณ์อากาศกันนั้นนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะ ขอบคุณกรมอุตุนิยมวิทยา และคอมเมนต์เข้ามากันได้นะคะ ว่ามีฝนกันบ้างหรือเปล่านะคะ พยากรณ์อากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้า ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ภาคตะวันออก ภาคกลาง และภาคใต้ ยังคงมีฝนตกหนักบางแห่งนะคะ ขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าว ระวังอันตรายจากฝนที่ตกหนักไว้ด้วยค่ะ และในช่วงวันที่ ยี่สิบเจ็ด ถึง สามสิบ กรกฎาคม คาดว่าประเทศไทยจะมีฝนเพิ่มมากขึ้น และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออก และภาคใต้ เนื่องมาจากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทยและอ่าวไทย มีกำลังแรงขึ้นค่ะ ตอนนี้เรามาดูกันแต่ละภาคเลยนะคะ ภาคเหนือมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สามสิบ ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง ตาก กำแพงเพชร พิษณุโลก พิจิตร และเพชรบูรณ์ค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสี่ถึงสามสิบหก องศาเซลเซียสค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคอีสานนะคะ มีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดชัยภูมิ ขอนแก่น มหาสารคาม ร้อยเอ็ด บุรีรัมย์ และสุรินทร์ค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสี่ถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส ภาคกลางมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดอุทัยธานี กาญจนบุรี ราชบุรี พระนครศรีอยุธยา ลพบุรี และสระบุรีค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสี่ถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกมีเมฆมากกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระบุรี ชลบุรี ฉะเชิงเทรา ระยอง จันทบุรี และตราดค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียสค่ะ ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะคะ ฝั่งอ่าวไทย มีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ยะลา ปัตตานี และนราธิวาสค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ทะเลมีคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตรค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันตกนะคะ ฝั่งอันดามันมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรค่ะ กรุงเทพและปริมณฑลมีเมฆมากกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียสค่ะ ขอบคุณที่รับชมรับฟังพยากรณ์อากาศกับนุ้ย Have a Nui's day ค่ะ พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ